สวัสดีครับ จากช่องน้องใหม่นะครับ ช่องได้ทุกเรื่องนะครับ ครับตอนนี้เป็นเวลาเช้าๆนะฮะของวันหยุดนะฮะ ก็ ลองมาดูนะครับว่ารถที่มี หลังคาสลูปนี่ เช้าๆนะครับเวลาเปิดสลูปแล้วมันจะ บรรยากาศดีแค่ไหนนะครับ ตัว ZS เนี่ยเวลาเปิดสลูปจะมี 2 ระบบนะครับ คือเปิดด้วย manual กับสั่งการด้วยเสียงนะครับ นะตอนนี้เราจะเปิดม่านก่อนนะครับ กดสัมผัสเปิด auto นะฮะ ก็ฟินดีนะครับ ชมนกชมไม้นะฮะบรรยากาศดีนะฮะ เป็น option ที่ปกติแต่ก่อนจะมีในรถหลักหลายล้านเท่านั้นนะฮะ แต่เดี๋ยวนี้มาอยู่ในรถ ราคาไม่ถึงล้านผมว่าก็คุ้มนะครับเนี่ยชมนกชมไม้ได้นะครับ ถ้าเราจะเปิดนะฮะเราก็บิดสวิตช์ นะฮะ เนี่ยครับ จังหวะที่1นะครับ 2 3 4นะครับมีหลายจังหวะนะฮะ5นะครับ 6 7นะครับก็ถือว่าสรุปเขาเปิดได้ถึง7ระดับนะครับ ก็พอเปิดหลังคาแล้วก็ รับอากาศบริสุทธิ์ นะครับ ก็ถือเป็นว่า เป็น option ที่ค่อนข้างคุ้ม กันแลกกับความร้อนที่เข้ามาในตอนบ่ายๆเที่ยงๆนะครับ นะก็ถือว่า ฟินดีครับตัวนี้ ปกติถ้าจะเห็นง่ายๆตอนนี้ก็ต้องเป็น HRV นะครับคันหนึ่งก็ หลักล้านแล้วนะครับหรือไม่ก็ Ford Everest นะครับก็หลักล้านเหมือนกัน ถ้าเทียบกับ MG ZS นี่หักส่วนลดแล้วไม่ถึง 700,000 นี่ผมว่าคุ้มนะครับ เนี่ยต้นไม้เขียวขจีนะฮะฟังนกร้องนะฮะเช้าๆนะครับ ดีฮะฟินดีครับ แต่ถ้าเราจะปิดนะฮะเราจะลองสั่งการด้วยเสียง ดูนะครับ นะ ฮัลโหล MG ปิด sunroof ปิด sunroof ครับเราสั่งการด้วยเสียงนะฮะ เขาจะปิดหมดเลย7ระดับนะครับ นะปิดม่านปิดอะไรให้เราทันทีนะครับเป็นการสั่งการด้วยเสียง นะครับ นะฮะก็ ทำได้หมดทุกอย่างนะครับ มีการโทรศัพท์มีอะไรด้วยนะครับ ไว้เดี๋ยวจะมารีวิวระบบสั่งการ iSmart อีกทีนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องน้องใหม่ได้ทุกเรื่องด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ